อุ้ยไปทายกันเลยไปทายกัน
ตรวจสอบ
อันนี้เป็น
เซิร์ฟเวอร์ ที อาร์ ขีด
เ
เอส เอ
N
เอ็น ดี เอ วาย
นะครับ
โดย
เด็กชายตุ้ยครับ
โดย โดยยังไงวะ
เด็กชายตุ้ย
โดย เอ้ยยะ โดย พี อาร์
ผมมีตัวช่วยมาด้วยนะเลยนะผมมีตัวช่วยแล้ว ผมมีตัวช่วยผมด้วยนะ
เอาเดี๋ยวกูก็บอกอันนี้ไปเนี่ย
เดี๋ยวตัวยังบอกว่าไม่ตัวช่วยผมเลยนะ
สิบห้า
เด้อตุ้ยเด้อตุ้ยอย่ารออะไรเลยอย่ายิงอย่ายิงบอต้องยิง
อ๋อ
ยิงมันบ่ดี
ห้า ธันวาคมสองห้าห้าห้า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอา
เอามีหอดเอาวันนี้โอ้ตาย
ปรับ
โอ้ตายไม่ทีหลังก็ถามหา
ปรับ ดีดูไร ไม่มีวันแค่ได้รักเธอ ก็ดีแค่ไหน ปับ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 
บอกมีตัวสวยแน่ห่วย
ตัวซอยหยังกูบ่ได้ทายลงอันเออกูบ่ได้ทายเล่นน้ำเล่นแนวสิ กูอัพลงเขาเดี๋ยว
ตัวเองจำไม่หลุดจำไม่เลย จำไม่กูกู
The E N D ปับเปิบ